Minecraft แต่ทุกครั้งที่ผมได้รับ damage ตัวของผมจะหดลงโอเคผมต้องเล่นแบบระมัดระวังละไม่งั้นตัวผมเล็กเป็นมดแน่นอน เรามาตัดไม้กันก่อนดีกว่า แล้วเป้าหมายของคลิปนี้ก็คือต้องหาเพชรให้ได้นะทุกคน craft pickaxe ไม้ก่อนเลยแถบบ้านข้างๆนี่แหละ แล้วก็มาทำอุปกรณ์หินต่อ นี่ไง <laughs> ตียังไงก็ตีไม่ถึงหรอก <laughs> ตายเถอะ โอ้ยโอเคในที่สุด เฮ้ยเผลอลืมตัวไปจนได้โอ้โห แล้วดูนี่สิ ตัวผมเกือบเท่าแค่บล็อกเดียวแล้ว นี่ไงทุกคนผมเจอถ้ำแล้ว สูงแค่นี้ไม่น่าได้รับ damage หรอกมั้ง โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็หดลงมาแค่นิดเดียว ผมว่ามันเริ่มเป็นละ โดดขึ้นบล็อกไม่ได้ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ผมขอฝากให้กด sub หน่อยนะ เพราะว่าผมใกล้ถึงแสนแล้ว แล้วขอบคุณทุกคนที่กด sub มากเลยนะ เฮ้ย ย้ายไปมุม ทุกคนทำไมมันดูอันตรายจังเลยอ่ะ โอ้นั่นไง ตรงนี้มีน้ำอยู่นะทุกคน ชึบ นี่ไง แค่นี้ก็ชนะละ